สวัสดีเพื่อนๆ ชาว PlayTogether ทุกคนและเพื่อนๆที่น่ารักค่ะ ตอนนี้เราอยู่ในเกม PlayTogether นะคะ ก็ตอนนี้ก็มีการอัปเดตใหม่นะคะ ก็คือเทศกาลผลไม้นะคะ เข้ามาในเกมนะคะ เราก็มาที่กระดานประจำวันเลยค่ะ เข้ามารับของรางวัลให้เรียบร้อยนะคะ ต่อไปนะคะก็เป็นกิจกรรมบิงโกค่ะ เราทำ quest เสร็จแล้วนะคะ เรารับเหรียญเราก็สามารถมาสุ่มบิงโกค่ะ แต่ละช่องมีของรางวัลไม่เหมือนกันนะ คือมันแตกต่างกันนะทุกคน ก็คือเราสุ่มก็คือเราได้เกลือมากเลยนะคะ ก็คือเค็มปี๋เลย ต่อไปนะคะเขาก็จะมี เอ็น พี ซี น้องแอปเปิลนะคะ มาคอยแนะนำกิจกรรมต่างๆ เทศกาลนะคะ แล้วก็วิธีการผลิตของนะคะ ก็น้องเนี่ยน่ารักมากๆเลยค่ะ ก็จะมาในรูปแบบที่ยิ้มแย้มผมสีเขียวมาแต่ไกลเลย ใครเข้าเกมมานะคะ ก็มาอ่านข้อมูลของน้องได้นะคะ น้องเขาจะมาแนะนำข้อมูลต่างๆค่ะ ต่อไปเราก็มาทำ quest นะคะ ก็จะมี เอ็น พี ซี ตรงนี้นะคะ สี่ตัว ก็ เอ็น พี ซี คนแรกนะคะ เขาก็จะให้หาข้อมูลหาของนะคะ เกี่ยวกับสูตรอาหารนะทุกคน คือในเวลาที่กำหนดนั่นเองค่ะ แล้วก็สถานที่ก็เป็นพลาซ่านะคะ แล้วก็หาเจอนะคะ เราก็ต้องมาตอบคำถามที่อยู่ในสูตรนั้นให้ถูกค่ะ ต่อไป เอ็น พี ซี คนที่สองนะคะ เขาก็จะให้เรานะคะ ตามหาน้องผลไม้นะคะ ที่หายไปค่ะ คือน้องก็ประมาณว่าออกไปเล่นแล้วก็หายตัวไปนะคะ ให้เราตามหาในเวลาที่กำหนดพลาซ่านะคะ ทุกคน คือเราตามหาเจอเนี่ย เราก็ได้ทำ quest สำเร็จค่ะ น้องผลไม้ก็จะเปลี่ยนไปตามวันค่ะ ต่อไป เอ็น พี ซี คนที่สามคือน้องแอปเปิลนะ เขาก็ให้เหรียญมานะคะทุกคน ยี่สิบ ต่อไปก็คือคนสุดท้ายคือ เอ็น พี ซี คนนี้เขาก็รับผลิตของนั่นเองนะคะ เขาก็จะผลิตของต่างๆนะคะ ให้เรานะคะ ตามกิจกรรมเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นผมกระเป๋าตะกร้าใส่น้องผลไม้หรือว่าน้องผลไม้นั่นเองนะคะ คือการผลิตของแต่ละอย่างก็ต้องมีเหรียญนะคะ ที่เราได้กิจกรรมมานะคะ หรือว่าทำ quest มานะคะ แล้วก็หาวัตถุดิบนะคะ ก็เป็นเป็นพวกเอคล้ายๆตรงนี้นะคะ ทุกคนแบบว่าเราจะต้องไปหาในมินิมาร์ทหรือว่าพวกในซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ ก็ต้องไปตามหากันเนาะว่าเราทำไง หรือว่าใครที่อยากจะสุ่มดวงก็สามารถสุ่มได้ คือเราขอเรียกเป็นน้องต้นอ่อนนะคะ หรือว่าใครไม่อยากสุ่มดวงก็สามารถผลิตน้องผลไม้ที่เราอยากได้ได้เลยนะทุกคน แต่ว่าก็ขึ้นอยู่เวลาต่างๆนะคะ แล้วก็ขึ้นอยู่กับพวกวัสดุต่างๆ หรือว่า วัตถุดิบต่างๆนะทุกคน ซึ่งในตรงนี้ก็คือจะมีผลไม้ให้เราเลือกผลิตมากมายเลย ก็แล้วแต่คนชอบเนาะ ถ้าคนชอบผลไม้อันไหนก็สามารถผลิตแล้วก็เอาน้องไว้ที่บ้านได้นะคะ หรือว่าให้น้องสามารถวิ่งตามเราได้นะ คือแบบเออใครชอบนะ แต่ว่าน้องคือทำกิจกรรมนี้ออกมาคือเราน่ารักมากเลยอะคือแบบ ลบความที่น้องน่ากินกลายเป็นน้องน่ารักเลยนะคะ ทุกคน ก็มีหลายอย่างเนาะ
นี้เราก็สามารถมาผลิตทีหลังได้นะ ต่อไปเราก็สามารถมาซื้อของตรงนี้ได้นะ เขามีตัวมาขายเหรียญนะคะ เราสามารถซื้อได้ครั้งละหนึ่ง ถ้าเป็นกิ่งไม้ซื้อได้ครั้งละห้านะทุกคน ซื้อได้ทุกวัน ต่อไปนะคะ ตรงนี้เราก็สามารถมาตกปลาได้นะทุกคน มาตกแบบหาเหรียญได้นะข้างๆตรงนี้นะทุกคน ในเวลาหกโมงเช้าถึงหกโมงเย็นในเวลาเกมนะทุกคน แล้วก็ขาดบ่อยเอามากๆนะคะ คือขาดเก่งๆ ขาดแบบดีมาก ต่อไปตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นโรงผลิตเนาะ เราก็สามารถมาผลิตของนะคะ ใครที่ยังไม่ทันกิจกรรมหรือว่าไม่ทำกิจกรรมซื้อเนาะ ไม่ทันก็สามารถมาผลิตของตรงนี้ได้นะคะ ของมีหลากหลายเลยก็ค่ะ ใครที่แบบเป็นสายชอบแบบแต่งบ้านหรือว่าชอบแบบเก็บสะสมก็สามารถมาผลิตตรงนี้ได้นะคะ ต่อไปตรงร้านค้านะคะ เขาก็จะมีของมาขายให้เรานะคะ เป็นชุดนักเรียนนะคะ ก็จะมีทั้งชายหญิงนะคะ มาขายให้เรา แล้วก็มีน้องเล็บเจลในเรื่องเวนเดย์มาขายให้เราด้วยนะ ก็คือใครเป็นสายเสื้อผ้าก็สายแฟชั่นก็มาซื้อได้ค่ะ แล้วก็มีชุดนักเรียนนะคะ ผู้หญิงผู้ชายเหมือนกันนะ ก็จะมีทั้งแบบสายเติมแล้วก็สายฟรีนะคะ ใครมีเพชรเยอะก็มาซื้อได้นะในร้านสินค้านะคะ ก็มีหลายแบบเลยเขามาขายให้ซีซั่นนี้คือของมาขายเยอะมากเลยนะคะ ทุกคน ก็มีทั้งไอดอลด้วยนะ คือมีทั้งหมดห้า ห้าคนเนาะ ก็สามารถเข้ามาซื้อได้ในร้านค้านะคะ ใครชอบความน่ารักก็เข้ามาซื้อได้ค่ะ แล้วก็จะมีสินค้ามาใหม่ขายค่ะ นะ ก็แบบว่าค้อนเนาะ มีค้อนด้วย สามารถสุ่มได้นะคะ หนึ่งครั้งสามสิบเพชร แล้วก็สิบครั้งสองร้อยเจ็ดสิบเพชรนะคะ ก็สามารถเข้ามาสุ่มได้นะคะ มาเสี่ยงดวง ข้อมูลในวันนี้นะคะ ทางเราก็รวบรวมข้อมูลมาได้ประมาณนี้นะคะ ก็ฝากทุกคนกดติดตาม กด subscribe แล้วก็กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่องเราในการทำคลิปต่อไปด้วยค่ะ ในวันนี้บ๊ายบายค่ะทุกคน